หนูขอน้ำซุปฟรีได้ไหมคะ
ขอน้ำซุปฟรีเนี่ยนะ ของซื้อของขายจะมาขอฟรีได้ยังไง ไปไปออกไปเลยเกะกะ ไปถ้าไม่ซื้อไม่มีเงินก็ออกไป ยังมายืนอยู่ออกไปสิ
หนูจ๊ะ มาหาป้าหน่อยจ้ะ หนูหิวข้าวใช่ไหม อ่ะนั่งรอ คุณคะ
คะ
สั่งข้าวหมูกรอบจานหนึ่งค่ะ
อ๋อได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
ข้าวหมูกรอบค่ะ ตอนนู้นจ้ะ อ๋อ ได้ค่ะ
พี่คะ หนูขอน้ำซุปถ้วยหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
พี่คะอันนี้หนูขอใส่กลับบ้านหน่อยนะคะ
เลือกมาก
แม่คะ ข้าวค่ะ
หนูกินข้าวหรือยังลูก
กินแล้วค่ะ กินเลยค่ะ
แม่ทำให้หนูไม่ได้ไปโรงเรียนเหมือนกับคนอื่นๆ แม่ขอโทษนะลูก
ก็แม่ทำงานหนักไม่ได้พักผ่อน ถ้าแม่ตายไปหนูจะอยู่กับใคร
แม่ต้องไม่เป็นไรลูก มาเรามากินข้าวกันเถอะ
แม่กินก่อนเลยค่ะ
แม่อยากเห็นหนูกิน มาเร็วเดี๋ยวแม่ป้อนให้นะ
หนูกินแล้วค่ะแม่ไม่กินเลย
ลูกกินเถอะนะลูกนะ
ก็ได้ค่ะ
อร่อยไหม
เลย
ข้าวจ้ะ สองกล่องรับไว้เถอะ
ไม่เป็นไรค่ะหนูเกรงใจค่ะ
ไม่เป็นไรจริงๆค่ะคุณ แค่ที่ให้มานี่ฉันก็กินอิ่มแล้วล่ะค่ะ
แล้วไว้เถอะจ้ะหนู จะได้ไม่ต้องไปขอน้ำซุปอีกไง มันไปแล้วนะ
อ่ะ เก็บไว้นะลูก
ค่ะ คุณป้าเขาใจดีมากเลยนะคะเย็นนี้เราจะมีข้าวกินแล้ว อุ๊ย อะไรอะแม่ อะไรอะแม่
ชีวิตคนเราไม่ว่าจะเจออุปสรรคใหญ่แค่ไหนก็ต้องสู้ และทำมันให้ผ่านไปได้ คนที่กตัญญูรู้คุณอนาคตจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแน่นอน เงินที่มอบให้ก้อนนี้10,000 บาท เก็บไว้เป็นค่ารักษาแม่และค่าเรียนนะ กินอิ่มแล้วโทรมาหาป้า ป้าจะรับแม่หนูเข้าทำงานในบริษัท แล้วก็ส่งเสียหนูได้เรียนหนังสือ
โหป้าเขาใจดีมากเลย
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง อย่าแค่สา
แฟนอะไรอย่างคิง การไปเนี้ยฮ้องเพลงตึงวันตึงวัน
เออ
มาช่วยกันเนี้ยการก่ะ
ก็เนี่ยการยังตังมันก็ได้มันนักไง
มันเหมือนเนี้ยแล้วมันจะได้อะไร มันนอนแล้วมันเงินจะออกมาคนเดียวกะ พอคนอื่นพอเหรอ รวยเอารวยเอาพอเฮานี่ ตุ๊กตึงวัน
เศรษฐกิจในอี้นี่มัน คนมันชอบทำบุญน่ะบะ เฮ้อ ฮะ เอีย แป่งโกยสลากบ่
มาโกยมาโกงอะไรอย่าง
เฮ้ย เศรษฐกิจจะอีคนมันมักทำบุญน่ะ
แล้วใดเขาทำบุญที่วัดปุ้น
แป่งกฐินนะแป่งซองผ้าป่า ไปแล้วไป
เออไม่ได้วิดน้ำเตื้อเดี๋ยวก่อนกัน
ฮะ เนี่ยแล้วเราก็เอาเนี่ยถ่ายเอกสาร
ครับเลย
กดสีเขียวนี่
สีเขียวอะ
เออ
โอ้ สุดยอดแต่ไอ้ ไอ้ได้แล้วได้แล้ว
โอ้เหมือนไต้ขนาด
เออไป
ไปแล้วไป
รอตรงนู้น
โอ้
โอ้เหมือนขนาดเลยไอ้
คือขนาด
สุดยอดแต่
เนี่ย ถึงเวลาไปบอกบุญละป่ะ
ไป จ่ายตังก่อน
โอเคโอเค เราไปแลกสตางค์มาล่ะ
แลกมาแล้ว นี่
เอออีกอะ
นี่แต่เอะ
แป่งกฐิน คนทำบุญแป่งซองเหีย
แล้วเราจะบาปก่อน
บาปกับมีกินจะเอาอย่าง
เออบาปก็บาปอ่ะ
สตังค์ผมมันมีอยู่นี่แล้ว กลางวันนี่กินข้าวกับน้ำพริกนี่ปะโถ น่าจะเป็นไข่ละ
ไข่ง่าการ ไข่ง่าการ
บึดไข่ต้ม ถูกไข่ทอด
มาจมนี่เนอะมาใจง่าการนอนตึงวันตึงวัน
ยกไปวัดบ่ ไปเซาะต๋ามหมู่ในหมู่บ้านนะ แล้วก็เรี่ยเอาสัก
บ่เอาซองไปกะ เออ บ่มี
อ้างกะ มีกะ
เออ ไปกะ
ได้ ได้ ได้
เอาใส่เสียบ อ่ะ เอานี่เสียบตวย พอแล้วกะ
ลูกก้ายไข่ทอด
พอ พอละ
ไป ไป
ไอ้ยกมา เออ ใส่เสื้อก่อน เมืองนั้นเหรอ
ใช่
โอ๊ย ก็รอกั๋นก่อนกะ
เนี่ย บ้านอี่ปุ๊ดเนี่ย
ปุ๊ดไหน
อี่ปุ๊ดเนี่ย หลังเนี่ย
มันจะอยู่บ้านวะไอ้
เออ อี่ปุ๊ดมันถ้าไปสวน แต่ลูกมันต้องอยู่ประชาติอะ มันหื้อนักนะ อี่ปุ๊ดบ้านมันรวย ถ้าอย่าใส่กฐินนักอยู่
ก็ใส่ไปกะ อุ้ย
แต่เดี๋ยวก่อนไปบ้านใต้
หิวข้าวแล้วนี่
ก้าไถนาเนาะ อาสู 700 ไอ้หลวง 4,000 โอ้ มันนัก
ปี้ปุ๊ดอยู่บ้านก่อ โอ้
เสือเพชร
ชาติ
เออ ว่าใดไอ้เลิศ โอ้
โอ้ นี่ อ้ายมาบอกบุญนี่
อะหยังบ่าเดี่ยวเนี่ย
ทำบุญทอดกฐิน สร้างเจดีย์
แม่นเจ้า
อ๋อ วัดไหน
โอ้ วัดป่าเห้วดงหนองเป็ดบ้านเฮานะกะ
อ๋อ โธ่
อ้ายเขียนจื้อหื้อคิงละ
โอ้
ชาติเฮือนงาม
ดอก เขียนจื้อเสร็จสรรพละ
แล้วแต่ศรัทธาทำบุญนี่
แม่น 500 ก็ได้ 1,000 ก็ได้เน่อ อ่ะ เอามาหื้อแล้วนี่ เตรียมหื้อไอ้ชาติเลยเน่อ
300 บ่ได้กา แสง
500 ก็ได้
แล้วแต่ศรัทธา 1,000 ก็ได้ ขั้นต่ำ 1,000
เออ 1,000 เนี่ย เออ
อ๋อ โอเค โอเค เอาปันก็ได้ อ๋อ ฝากใส่กำ บ่ว่างเตื้อน่ะ เนี่ย เคลียร์
ไว้เหียกำกะ
เออ ไหว้สาธุ สาธุเหียหน่อย อันนี้ก็ เออ เดี๋ยวปี้เก็บแล้วเนาะ
สาธุ ขอหื้อเงินไหลมาเทมาเน่อ อ่ะ
หื้อมั่งมีเน่อ
เรียบร้อยละ
เอาใส่หื้อมันเป๋นเหียน้อย ใส่
เออ
เจ้ามันใส่เหียสักปัก เหียสักอัน
ปัก ปัก
สักใบเหียกะ
อันเดียวก็ปอละ
ไปตอดมาได้ไหนเลย
ผูกวันฮือนี่ละ เออ ถวายวัดอะเนาะ ไป
มองเด้อเนาะ
ครับ
โอเค
ไปบ้านอื่นก่อนเนอะ
ครับผม
ไปบอกบุญน่ะกะ
โอ้ เต้าใดน่ะ
ผ้าป่าที่ไหนกองปักมาเด้อ แม่ก็ว่า หว่านกล้าดีกว่าบ่เฮ้ย
ถูกแล้ว
นับผ่อลอ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เฮ้อ ตะกี้มันเสียไปใบมันก่อ
1,300 ก็หาอัน
เออ นี่ของฮา
เอาไปคืน
ไปคืน คืนหยัง ของฮา ห้าหน่วย
นางปานนี่ของฮา ฮาแบก
เอ้า
ฮาหามนะ
ฮาก็หามตวยลอ
ไปบ้านอื่น
โห จะใดน่ะ อันก็แบ่งมาหื้อสัก 500 วะ เฮ้ย ไอ้นี่ มาก่อน
เอาเหรอ มีบัตรชาติ ยายจุ๋ม ป้าศรี ปู่เฟื่อง ป้าน้อย แก้ว
หอนเหรอ เอาออกมาหน้อยเดียวนะอ้าย โอ้ แล้วเขาเอาสตางค์ไหนมาวะอ้าย
เพื่อความสมจริง ปลอมลายเซ็นเจ้าอาวาส
ตุ๊บุญโสมเอี้ย
เจ้าพระอาจารย์บุญโสม
เออ แล้วก็เปิ้นอี้ แล้วก็ตึกตวัดสูงๆ เลยอ้าย
ตวัดเนาะ
เออ ตวัดสูงๆ ไปเลยเจ้า ตวัดสูงๆ เนอะ โอ้ย
โอ้ เป๋นป๊อปผาไปอย่างนั้น
เฮ้ย บุญสม บุญสม
บุญสมนี่เนาะ
เซ็นหนา บ่จื้อเขียนเนอะ เฮ้ย เออ อันน่ะ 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 เออ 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 อ้าย
เนี่ยเนาะ
เอี้ย สาธุ โอ้ย ลูกบ่ได้เยียะบาปนะเจ้า แค่ยืมลายเซ็นบ่ได้เนาะ อันนี้จะไปทำสีผมใหม่ แล้วก็ใค่เยียะเล็บใหม่ตวยอ้าย ได้ก่อ
อัน ไอ้เอาไว้โกง
มาโกงอะหยังอะ ของน้อง เป๋นหยังกูเอานี่ก็ได้
เอ๊ะ ละเซ็นแหมรอบมันจะเหมือนเก่าก่อฮะ
จ้างมันกะ ลายเซ็นใผเหมือนเก่าพ่อง เฮ้ย อุ๊ย นี่แหม <laughs> ไปละอ้าย เก็บเด้อ ไปนอนละ
โห ก็ไปถวายวัดแด หาว่ามันบ่ปอเตื้อน่ะบ่ะ
หาปออะหยังแหม
ก้าปุ๋ยลอ ก้ารถลอ ก้าข้าวลอ
บ่ฮู้
อ๋อ
ก็ไปหามาเพิ่มก่ะอ้ายอะ ไปคนเดียวก่ะ
คนเดียวหยัง จะแป๋งผม จะแป๋งเล็บใจ้กะ
ก็มีแล้วเหรอ
ไปตวยกั๋น อุ๊ย มันบ่ปอก็คือบ่ปอน้อง ไป
ถืออันนั้นไปตวยก่ะ
กำมาแล จ้วยกั๋นแล เอ้ย
โอ้ย เก็บก็บ่เก็บคือ
อยู่หั้น อี่ศรีอยู่หั้นพอดี พาหั้น
ไปเลย อ้ายไปก่อน
เออ น้องศรี
อยู่ก่อเจ้า
อยู่เจ้า
มาบอกบุญครับ กฐิน
กฐินกะ
เจ้า
กฐินวัดไหนนี่
ป่าแดดยะ
วัดป่าแดด วัดป่าแดดมีตังใด
วัดหยังก่อ
ป่าแดดนะกะ
เออ ป่าแดดเจ้า
เอ้า เดี๋ยวดูตังค์ก่อนว่ามีเต้าใด
แต่เขียนไว้หื้อละหนา 500 ใน
เออ เขียนไว้ 500 นี่อะ
ทำบุญก็ทำเป๋นก้อนกะ
เออ
สัก 500 นะ
หันไปละกะ
ห้าใบเนาะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ เอาไปแหมอัน
ห้าก็ห้า ทำบุญน่ะเนาะ เอ้ยชาติหน้าจะได้เกิดมารวยๆ
แม่น
พ่อง
สาธุ
เดี๋ยวก่อนเนอะ
เมินๆ มีเตื้อ โอ้โห
ยังบ่จับนะ
อ่ะ
มันอยู่น้องเสียบหื้อก็ได้ เป๋นหยัง
เออ เออ
เจ้า
เสียบเหียนึ่ง
เออ เสียบเหียนึ่ง อ่ะ เสียบหนึ่งอัน เออ อันนี้เดี๋ยวน้อง
อ่ะ สาธุ ขอหื้อถูกหวย ขอหื้อรวยๆ
เออ มา รางวัลที่ 1 ไปเลย
เออ
แล้วนี่จะเอาไปเสียบคนเดียวเหมือนกั๋น
เจ้า อนุโมทนาบุญค่ะ ป้าอ้าย
ไปเถอะ
เจ้า
อนุโมทนาบุญเนอะ
เออ ไอ้เลิศ
ว่าได้
จะเอาไปอันนี้มาใดน่ะ
เจ้า ไปแล้ว ไปแล้วปี้ อ๋อ ฮ้อนขนาดนี้
ถ้าหาจะฮู้ก่อนเนี่ยว่าจะเอาไปมาใด
เจ้า ปักลงไปเลยค่ะ เออ ตี้นี่ ตี้นี่ก็ได้ ตี้นี่ก็ได้ เออ เจ้า
อนุโม
อนุโมทนาบุญเจ้า ขอบคุณค่ะ เจ้า
สาธุ
อ๋อ เจ้า
เจ้า เจ้าปักอยู่
เจ้า ปักเลยเจ้า
เป๋นบุญกุศลเนาะ
เนาะ กฐินบ้านเฮา
ครับ ร่วมทำบุญ
เจ้า
ครับ
อ๋อ ทำบุญด้วยกั๋นเนาะ
เจ้า ได้ก่อเจ้า ได้ก่อเจ้า
ขอบคุณครับ
ปักเลยเจ้า เจ้า นี่ไง นี่ นี่ แหมอัน อ๋อ เจ้า แหมอันนึ่ง อ๋อ สาธุ อนุโมทนาบุญเจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มงตุ่ม มงตุ่ม มงตุ่ม
โอ้ ได้ละ อุ้ย
โอ้ ก็พอแล้ว พอสตางค์มันได้นักเนี่ย โอ้
โอ้ย หาเมื่อย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า 10 11 12 13 14 15
ฟังนับเตื้อ เดี๋ยวหาจะนับคนเดียว
โห นี่คือ 2,000 ป๋ายแล้วนะนี่นะ วันเดียวบ่ได้อะ
ตะกี้หาก็เอาปอเข้าตู้ไปละ 5,000
สาธุ ฮะ มีในตู้แหม 5,000 กะ
แม่น
โอ้
เงินของฮานะ บ่ใจ้เงินของคิง
โห ก็ต้องหารกั๋น
บ่หาร ตะกี้คิงก็เอาไปละ
แสง บ่ อุ้ย ได้ไหน
ได้ไหน หืม หาแต่นะคนเดียว เฮ้ย 100 200
แต่อู้เถิงคนสมัยบ่าเดี่ยวนี้มันง่าวเนาะ ตึงอี่ศรีเอ้ย บ่าชาติเอ้ย ง่าว
กูนะอ้าย
จุหลอกหยังกะเจื้อ
คือนักตวย
ลายเซ็นเจ้าอาวาสก็ป๋อมมาละ มีหยังตี้หาเยียะบ่ได้แล้ว
สุดยอดแต๊ๆ ผัวฮานี่นะ
ไอ้เลิศ
อีแสง
สูเขาเอาผ้าป่าไปตานวัดไหน
โอ้ วัดป่าตาลบ้านเฮานะกะ
ป่าตาลป้อคิงกะ คิงบอกฮา บ่ใจ้อย่างอี้ บ่ใจ้กะ
วัดป่าเหี้ยวดงหนองเป็ดนี่ใจ้กะ
เออ ก็แม่นละไง สองวัดไง
ไปตานสอง
โอ้ อันนี้ของสี เอ้ย สีดา
ผ้าป่า
อันนี้ของชาติ อีเนาะ
ทำบุญวัดไหนไม่สำคัญ ขอแค่ทำบุญด้วยกันก็พอแล้วอย่า
สาธุ เออ
ป้า โห มันจะไปได้อย่างใด หมู่ฮาจะฮู้ได้อย่างใด ว่าสูอะเอาตังค์ไปตานแต๊ๆ
แล้วมันสร้างเจดีย์วัดป่าเหี้ยวดงหนองเป็ดเนี่ย มันบ่ได้อยู่บ้านเฮาเนี่ย มันอยู่ปู๊นก่อนนะเนี่ย
แต่บ่าเดี่ยวนี้มีวัดไหนสร้างเจดีย์ เปิ้นบ่สร้างกั๋น ไปดูเนี่ย จะได้
ก็แล้วจะหื้อเยียะใด
สรุปจะเอาไปตาน
เปิ้นทำบุญก็คือบอกบุญนี่ก็คือดีแล้วเหรอ
เออ
ทำบุญมันกึ๊ดอย่างนัก
ก็มันบ่ใจ้ไง
ทำบุญแล้วมากึ๊ดนักมันเป๋นบาปหัว
เออ
มันบ่ใจ้
บาปกิ๋นหัวเนาะ
บ่ใจ้ บ่ใจ้
บ่ต้องอู้ละ บ่ต้องอู้ละ
อันนี้คือหมู่สูลักมามันก่อเนี่ย บ่ได้มีทำบงทำบุญอะหยังมันก่อเนี่ย
ลักอะหยังเขาตานมา
ก็เขาเต็มใจ๋ทำบุญน่ะ
ก็เขากึ๊ดว่าทำบุญไง แต่สูบ่ได้เอาไปเยียะบุญน่ะ
ไปถามตุ๊เจ้าตวยกั๋นบ่ ไปน่ะ ไปวัดเดี๋ยวไปเดี๋ยวเนี้ย ไป
บ่ได้ละ กูจะเอาตังค์ไป
โอ้ ไปเอาไปไหนน่ะ
เอาไปตี้ไหนเนี่ยฮะ
โอ้ บ่ได้
โอ้โห โห อันนี้มันตังค์ย่าผมกูดิ โห โห
บ่ต้องเลย
โอ้ บ่ได้ บ่ได้
บ้านแล้ว
มา เอามา เอามา
โอ้ย ขึ้นบ้าน
เอามา
ปอ
ปอเนอะ เอามา เอามา
เฮ้ย
แล้วก็ตี้เอาตังค์ของหมู่บ้านอื่นมานะ เอาไปคืนมาตวยเนอะ ไม่กูจะบอกหื้อเขาอะมาเผาบ้านสู
เนี่ย หาว่าคิงละ ผ้าปงผ้าป่าหยังคิง เหลือ 200 เนี่ย อุ้ย หาบ่น่ามีผัวแบบคิงเลย ง่าวก็ง่าว ก๋านไปเยียะ
ก็เยียะตวยกั๋นหรือเปล่า
คิงน่าจนหาเยียะ รำคาญคิงละ เนี่ย เอากิ๋นไปเลยเน่อ หาเอา 200 หามาแบ่งหื้อคิงสักหน่อย ปอละ